อ่ะ แกะออกมาแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งว่าเอ่อ มีมีมดบ่อยู่นี่นี่เพราะว่ามดเพราะว่ามดมันเข้ามา มันเลยกดเอ่อ กระจกบ่ลงนี่ กดกระจกทางทางด้านขวามือบ่ลงเนี่ยอยู่ตรงคนขับเนี่ย ฮะเดี๋ยวลองสิแกะเบิ่งว่ามันมีมดบ่ เห็นแล้วพี่น้องนี่เริ่มมีขี้มดแล้วอ่ะ เริ่มมีขี้มดแล้วไป แกะออกมาแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่เบิ่ง ขี้มดเนาะเนี่ยมดเนี่ย มดเต็มอยู่พี่น้องพี่ดูคุณ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเอ่อทำความสะอาดนะเอาลมเป่าออกนี่ ซาตรงนี้คือพี่น้องเห็นนี่ นี่มดอ่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้อันไอ้ กระจกอ่ะอ่ะ กระจกเนี่ยมันกดบ่ลงอ่ะ นี่คือเกิดปัญหาพี่น้องนี่ อ่ะมาทำความสะอาดกันเลยพี่น้องนี่ เออเจ้ามดตัวละ อ่ะเบิ่งความจองหองของมันพี่น้องนี่มันมากัด นะ กล่องบ่ซูมเนาะนี่ห้อยมดมันกัดเนี่ย นี่ดำๆขาวๆนี่ โอ้นี่ถ้าถ้าเอาถ้าเอาเข้าศูนย์นี่คือ อ่าคอมพิวเตอร์เขาจะฟ้องว่าอ่าชุดตัวนี้เสีย จะได้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนชุดตัวนี้นะพี่น้องเออ เนี่ยแต่ที่นี่เขาแกะออกมาเบิ่งเออเพราะว่าเขารู้ว่ามดมันเข้าไป นี่ก็เดี๋ยวจะลองไปประกอบลองเบิ่งอะว่ามันสิโอเคบ่ไป จัดไป นะ เอามาแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะประกอบใส่เข้าไป ว่ามันจะ ขึ้นหรือบ่ขึ้นได้หรือบ่ได้เดี๋ยว ขอเวลาประกอบก่อนนะ เอาใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวลองเช็คเบิ่งพี่น้อง อ่าข้างข้างนี้ลงพี่น้องเอาเบิ่ง ไม่ลง เออ ไม่ลงเออไม่ลงพี่น้อง เออไม่ลงอันนี้ลงลงลงอยู่ ลง ชึบ อ่าตัวนี้ก็ชึบ อ่าไม่ลง แสดงว่าแผ่นไอ้นั่นมันขาด เดี๋ยวเราต้องไปหาวิธี วิธีแกะอ่ะ วิธีแกะ ครับอันนี้ก็ใช้ได้ อืม อ่ะ เดี๋ยวไปหาวิธีกันพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่แผ่นอ่าอันนี้พี่น้องพี่น้องนี่ ติดเข้าไปเนี่ย ติดเข้าไปตัดให้มันน้อยๆติดเข้าไปเพราะว่า มดมันกัด นี่คือเนี่ยมดกัดพี่น้องเนี่ย มดกัดกัดตรงมันสารเอียงแผ่นดำๆที่อยู่ตรงปลายเขานี่ออก มันบ่มีนะ นี่ปกติแล้วเขาจะต้องเป็นแบบนี้นะเนี่ย ที่นี่อันนี้มดกัดออกเบิดเลยนี่เห็นไหมพี่น้องนี่ฟังนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอานี่ใส่ลองเบิ่งว่ามันได้บ่ ไปอ่ะใส่แล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูลองเบิ่ง อ่ะว่ามันสิได้บ่โอเคบ่พี่น้องอ่ะ อ่าลงแล้วพี่น้องนี่ลงมาแล้วนี่ทางด้านขวา ชืบอ่ะเบิ่งบานนี้ เบิ่งบานนี้พี่น้อง ชึบนาน อึบมา กึบออโต้ ชื่อเอ่อโอเคฮะ เป็นอันว่าอ่าใส่แก้ไข สถานการณ์อ่าชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ใส่ แก้ไขสถานการณ์ชั่วคราวเดี๋ยวค่อยสั่ง เดี๋ยวค่อยไปศูนย์เขาสั่งอันใหม่มาใส่ พอหมดมันกัดแผ่นปิ้นเอ่อขาดเบิดเบิ่งดูเพิ่นเพิ่นเอาซอกมาใส่ <laughs> อ่ะไปพี่น้องอ่ะ โอเคประมาณนี้อ่ะแก้ไขเฉพาะหน้าหรือว่าจะใส่ไปเลยก็ได้ตามสะดวกอ่ะไป เจ้าไป อืม ยึบ เราลงสิ กดชึบนานเนี่ยบ่ลงมาแล้วพี่น้องเอาวันหันบ่ลงนะ กึบ กดขึ้นไป ขึ้น ปึ๊บอ่ะโอเคพี่น้อง จัดไปมา แชร์ประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ ปัญหาหน้าหน้าของรถเออ เพราะว่าสิแพงสิถึกนะพี่น้องมีปัญหาเบิดนะไป อืม ไป โอเค ล็อก อือ